เช้ามาเจ้ามีสุขเนี่ยนะะลงไปแช่น้ําอยู่สองคนพอเห็นปั๊บเนี่ยรีบขึ้นมาสะบัดเลยทุกคนดีใจเนีฮะเนี่ยฮะที่ออดิสิตาไลทุกคนตื่นเช้ามารีบมาเลยเนี่ยฮะนอนแช่นั่งแช่อยู่สองคนสองตัว เ,เดี๋ยวก็ตกลงไปหรอกลูกรันนึกว่ายังไม่ตื่นนะตื่นมาเอาเห็นสองตัวอยู่ชอบแช่น้ำแต่เช้าเลยนะทุกคนว่าไงลูกนี่คุณแม่เหรอฮะชื่ออะไรลูกชื่อเย็นเย็นเนี่ยเยนมีสุขตกลงเย็นกับมีสุขตกลงตัวใหญ่เท่ากันเลยอนะ เย็นกับมีสุขตกลงเย็นนี่คือชอบเล่นเหรอลูกเดี๋ยวไปถ่ายสะน้ำก่อนนะครับไอถ่ายสะน้ำกับทุกคนถ่ายสระน้ำก่อน ลงไปแล้วว่น้ำเดินรถไปถ่ายดอกจำปีดีกว่าเพราะว่าจำปาที่นี่ดกมากรูปดกมากต้องไปถ่ายเก็บเอาไว้ซูมเอาไว้เห็นชัดๆนะฮะนี่ดอกกระเจียวใช่ไหมฮะช่วงนี้ดอกกระเจียวหน้าฝนกำลังบานที่ชัยภูมิทุกคนให้เขาเล่นน้ำไปก่อนที่เหลือยังไม่ลงมาจากข้างบนถ้าลงมาเดี๋ยวเขาก็จะลงมาทุกคนอีกสักพักหนึ่ง อันนี้ดอกอะไรเอ่ยเนี่บริเวณกว้างขวางนะฮะต้นชมผู้ออกดอกออกลูกกันนะฮะดกดําขาวดกดําดกแดงสิเนาะอันนี้ฮะสวยงามน,นี่ฮะนี่เขาก็วิ่งตามมาว่าลูกลูกอะไรครับเย็นปอนมีปอนน,ปอน,นะฮะ มามาแม่ปลา,าแม่มีสุกนีฮะไรต้นจำปาต้นนู้นจะดกมากเลยนะครับทุกคนรูหมัขเขาใช้สองกล้องถ่ายอีก,กล้องหนึ่งซูมไม่ได้ กล้องนี้สูมไม่ได้ทุกคน๋จะ,จะถ่ายก,กล้องหนึ่งเพิ่งว่างจากกล้องนานถ่ายเพิ่งเสร็จอันนี้ฮะสวยมากลทุกคนีอฮะ ปอนนะฮะคนนี้ปอนนีมีสุกมีสุกพอจะขึ้นอีกฝั่งหนึงนะฮะจะตกฝั่งนี้ทุกคนตอนเย็นเย็นน่ารักมากทุกตัวเลยน่าหักหน้าอินดูว่าไงปอนเย็นอยู่ไหนมีสุกมีตัง ตามกันใหญ่เมื่อกี้สี่ตัวสองตัวอยู่ในแช่ในบ่อกก่อนเลยแล้วไปไปปลุกที่หน้าห้องเลยนะมีปลุกที่หน้าห้องด้วยนี่ฮะความสุขโชคดีของหมาพวกนี้แล้วเกินได้มาอยู่ดูสิตาไลานะลกูกหมามีบุญนะเนี่ยมีตังคนไหนชื่อมีตังมีตังมีบุญ ะฮะแลวมีสุกมีไหมนีหาะที่พักแปดตัวตมีตังมีสุกเหงเ่อเอนเยนถุงทองเนี่ยเขาก็วิ่งของเขา,ขา,ขา,ขาไปเราอยู่ที่อาดุลเบิร์กฟ้านะฮะหลังที่หนึ่งทุกคน รถมาเดี๋ยวเราต้องเช็คเอาล่ะทุกคนนี่ฮะเราอยู่ในห้องเขาจะมาข้างหน้าเนี่ยะเขาจะมาส่งไมไงลูกว่าไงลูกว่างลูกข้กางในสะดวกสบายห้องนอนนอนสบายมากทุกคนครับนี่ฮะ ให้เขาไปเล่นของเขานะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ดุสิตาลายทุกคน